Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.
สวัสดีครับหมอบุ๊กนะครับผมก็กลับมาพยากรณ์กันบ้างนะครับผมหลังจากที่หายไปนานเลยนะครับก็จะมาพยากรณ์นะครับตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับว่าในช่วงเวลาเนี้ยมีราศีไหนโดดเด่นในเรื่องอะไรบ้างหรือราศีไหนเนี่ยจะต้องระมัดระวังต้องแก้ไขในเรื่องอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันในราศีเมษเนี่ยในช่วงตั้งแต่ สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลานะครับเขาเรียกว่าปักหลังครึ่งเดือนหลังเลยนะครับจะต้องใส่ใจคนรอบข้างให้มากขึ้นนะครับใส่ใจในหน้าที่การงานของตัวเองให้มากขึ้นนะครับและจะมีคนเนี่ยคอยให้การสนับสนุนคุณด้วยนะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของการงานของคุณเองเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการคิดไปเองนะครับบางทีเนี่ยเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรกับคุณเลยแต่คุณน่ะคิดไปก่อนว่าคนคนนี้จะทำร้ายคุณหรือเปล่านะครับก็อาจจะต้องมองดูให้ดีๆหน่อยนะครับมองคนให้ออกนะครับว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณนะครับในเรื่องของการเงินนะครับสามารถที่จะหาเงินมาได้นะครับเป็นการเงินแบบหมุนเวียนหาไม่ได้เยอะใช้จ่ายเยอะเหมือนกันนะครับอาชีพที่ทำอะไรลับๆไม่เหมือนคนอื่นนะครับไม่ใช่อาชีพที่ปกติอย่างงานเสริมหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะทำรายได้ได้ดีในช่วงเวลานี้นะครับ ความรักนะครับระวังคนที่ไปหลงรักคนอื่นนะครับจะกลายเป็นของเล่นของคนอื่นนะครับเพราะนั้นรักใครเผื่อใจไว้บ้างก็ดีนะครับในเรื่องของสุขภาพของราศีเมษนะครับอาจจะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของสภาพอากาศนะครับรวมถึงสัตว์เลี้ยงนะครับผมอาจจะมีการแพ้ขนสัตว์ขึ้นมาเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ก็ได้นะครับผม ราศีพฤษภนะครับผมราศีพฤษภนะครับ ช่วงเวลานี้กลางเดือนเป็นต้นไปนะครับเป็นช่วงที่คุณควรจะปล่อยวางกับสิ่งรอบกายไปทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าปัญหาอะไรที่จะเข้ามาเนี่ยให้คุณทำใจและปล่อยวางทำใจให้สงบเข้าไว้นะครับและทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับการงานที่มีปัญหาอยู่นะครับผมก็จะมีโอกาสที่จะคลี่คลายไปในทางที่ดีด้วยนะครับเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับรวมถึงการทำงานหนักมากจนเกินไปทำให้คุณล้มป่วยได้ต้องระมัดระวังให้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมในเรื่องของการเงินนะครับควรจะมีที่ปรึกษาทางการเงินสักหน่อยนะครับสำหรับตัวคนที่เกิดราศีพฤษภนะครับไม่งั้นตัวคุณเองเนี่ยจะใช้จ่ายอย่างเขาเรียกว่าไม่ระมัดระวังเลยนะครับผมรวมถึงการมีที่ปรึกษาทำให้คุณมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นด้วยนะครับ ความรักนะครับจำเป็นจะต้องใจแข็งบ้างนะครับอย่าโอนอ่อนผ่อนตามมากจนเกินไปนะครับบางครั้งเนี่ยการที่คุณตามใจเขามากเกินไปเนี่ยทำให้เขาได้ใจและใช้อารมณ์กับคุณด้วยนะครับรวมถึงใครที่แอบชอบใครอยู่เขาใจแข็งมากนะครับเพราะนั้นคุณต้องรอจังหวะเวลาให้ดีนะครับ ในเรื่องของสุขภาพคนที่เกิดราศีพฤษภนะครับอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสภาพอากาศด้วยนะครับช่วงนี้ฝนตกหนักนะครับก็อาจจะต้องพกร่มนะครับหรือเสื้อกันฝนไว้ด้วยนะครับอย่าออกไปตากฝนไม่งั้นตัวคุณนั่นแหละที่จะเจ็บป่วยมากกว่าราศีอื่นๆนะครับ ราศีเมถุนนะครับผม ราศีเมถุนเนี่ย จะว่าไปแล้วจริงๆแล้วเนี่ยช่วงเวลาตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปจนสิ้นเดือนเนี่ยตัวคุณจะคิดมากกังวลมากคิดนู่นคิดนี่สารตะทั้งทั้งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยนะครับคุณคิดไปเองนะครับบางทีอาจจะเป็นการฟังคนนั้นคนนี้มากจนเกินไปด้วยซ้ำนะครับทำให้ตัวคุณน่ะกลับมากังวลเองนะครับในเรื่องของการงานนะครับผู้ใหญ่ให้โอกาสที่ดีด้วยนะครับคอยช่วยเหลือนะครับรวมถึงเสนองานเสนอผลงานต่างๆให้คุณเนี่ยได้มีโอกาสที่จะ present ตัวเองได้มากขึ้นนะครับโอกาสความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิดเมถุนนะครับ รวมถึงในเรื่องของการเงินนะครับการเงินเรียกว่ามีเงินเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับคนรอบข้างให้การช่วยเหลือทางด้านการเงินเป็นอย่างดีเลยนะครับผมรวมถึงคนในครอบครัวนำโชคให้โดยเฉพาะเด็กหรือคนที่อายุน้อยๆเลยนะครับเด็กเล็กๆนะครับความรักถือเป็นความรักที่ดีในช่วงนี้เลยนะครับใครที่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งไปจะได้กลับมาคุยกันนะครับจะได้กลับมาคุยดีกันนะครับรักษาสถานภาพที่ดีต่อกันนะครับคนเก่าๆจะมีโอกาสที่จะกลับมาคุยกับคุณด้วยนะครับผมรวมถึงใครที่มีความรักอยู่แล้วนะครับก็จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไปนะครับเรียกว่าความรักก็ยังดีอยู่ด้วยนะครับ ในเรื่องของสุขภาพนะครับชาวเมถุนเนี่ยต้องบอกเลยว่าความคิดมากความกังวลมากจะทำให้คุณเจ็บป่วยได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของโรคกระเพาะนะครับเพราะว่าคุณอาจจะเครียดกังวลมากจนเกินไปนะครับอย่างที่บอกนะครับโดยภาพรวมชาวเมถุนถือว่าราบรื่นดีอย่าคิดมากเท่านั้นเอง ราศีกรกฎนะครับกรกฎช่วงนี้นะครับอย่าทำอะไรบุ่มบามนะครับจะทำอะไรวางแผนให้ดีก่อนนะครับดูสถานการณ์รอบข้างให้ดีนะครับก่อนลงมือทำนะครับดูว่าคนรอบข้างคุณทำอะไรนะครับไม่ใช่ว่าคุณบุ่มบามทำไปก่อนเลยนะครับดูคนรอบข้างก่อนนะครับในเรื่องของการงานนะครับอาจจะต้องมีเรื่องให้คุณเนี่ยรู้สึกท้อใจเหนื่อยใจนะครับอาจจะมีปัญหามากจนคุณรู้สึกท้อแท้เหนื่อยนะครับรวมถึงระวังคำพูดของคนที่จะมาบั่นทอนจิตใจคุณนะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับการเงินมีเรื่องให้เครียดและปวดหัวคุณจะต้องมีการจับจ่ายหรือการใช้เงินเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับ แม้เรื่องการงานและการเงินอาจจะดูย่ำแย่ไปสักหน่อยดูมีอุปสรรคไปสักนิดนะครับแต่ในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยถือว่าดีเลยคุณจะมีโชคจากคนที่คุณรักนะครับคนที่รักให้คำปรึกษาคอยอยู่เคียงข้างคุณเป็นอย่างดีอันนี้ถือเป็นโชคของคุณนะครับ ในเรื่องของสุขภาพนะครับระมัดระวังสุขภาพของญาติผู้ใหญ่นะครับที่อยู่กับคุณหรือเป็นในครอบครัวของคุณนี่แหละจะเกิดอาการเจ็บป่วยได้นะครับอันนี้คือภาพทั้งหมดของคนที่เกิดราศีกรกฎครับ ราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์นะครับในช่วงเวลาของสองสัปดาห์ท้ายนี้นะครับ คุณจะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างเลยให้คุณเนี่ยได้แสดงความสามารถของตัวคุณออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นคนในที่ทำงานนะครับหรือคนที่บ้านก็ตามเนี่ยเขาจะให้คุณเป็นผู้นำนะครับแสดงความคิดเห็นและให้ความช่วยเหลือพวกเขาด้วยนะครับในเรื่องของการงานนะครับใครที่ ต้องทำงานเดินทางบ่อย ช่วงนี้ก็ต้องเดินทางบ่อยมากเป็นพิเศษนะครับผม เพราะนั้นคุณอาจจะอยู่ไม่ค่อยติดที่สักเท่าไหร่ด้วยนะครับ ส่วนใครบางคนเนี่ยที่ทำงานในที่ทำงานเดิมเนี่ยแล้วรู้สึกเบื่อหน่าย ตอนนี้คุณเริ่มที่จะมองหางานใหม่แล้ว เพราะนั้นลองดูลู่ทางดีๆก่อนนะครับ ว่าคุณจะตัดสินใจไปในทางไหนนะครับ มีเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะครับ การเงินนะครับในสองสัปดาห์นี้นะครับ เป็นช่วงที่เรียกว่าภาระหนักเยอะนะครับ มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเยอะด้วย มันหลายๆอย่างคุณจะต้องเป็นคนแบกรับภาระนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นบริหารจัดการการเงินของตัวเองให้ดีนะครับ ความรักของคนที่เกิดราศีสิงห์นะครับ ในช่วงครึ่งเดือนนี้นะครับ ผมก็เรียกว่าถ้ามีคู่อยู่แล้วระมัดระวังอาจจะมีเรื่องผิดใจเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นนะครับ ให้ใช้เหตุผลให้มากนะครับ ใครที่กำลังมองมองคนอยู่หรือแอบชอบใครอยู่ก็เผื่อใจไว้หน่อยนะครับ อาจจะไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีของคุณสักเท่าไหร่ ในเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุนะครับ คนที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนนี้นะครับ ให้ระวังในเรื่องของการขับรถขับลาการเดินทางให้ดีนะครับ อาจมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับ รวมถึงใครที่ขับรถเนี่ยอาจจะไปจอดรถเนี่ยในที่ที่ห้ามจอดก็ได้นะครับ อาจจะมีปัญหากับคุณตำรวจสักเล็กน้อยนะครับผม ชาวราศีกันครับผม ราศีกันเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนนี้นะครับ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะต้องเดินทางบ่อยมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมนะครับ แล้วก็ทำอะไรเนี่ยให้รักษาเวลาให้ดีนะครับ คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเวลาในการเดินทางนะครับ การงานนะครับ ตัวคุณเนี่ยช่วงนี้อาจจะป่วยบ่อยหน่อยนะครับ ทำให้การงานเนี่ยอาจจะไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่นะครับ รวมถึงระวังคำพูดของคนในที่ทำงานให้ดีนะครับ อาจจะมีคนเนี่ย เขาเรียกว่าพูดในสิ่งที่มันไม่จริงออกมาให้คุณฟังนะครับ แล้วทำให้คุณไม่สบายใจนะครับ ปล่อยวางให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ผ่านไปให้ได้ ในเรื่องของการเงินนะครับ ช่วงนี้การเงินของคุณเนี่ยไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรนะครับ หรือสิ่งที่คุณได้ลงทุนไปแล้วเนี่ย มีโอกาสที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์นั้นแล้วนะครับ คนที่ค้าขายนะครับ จะมีเงินไหลเวียนเข้ามาอย่างดีนะครับ ความรักสำหรับคนราศีกันนะครับถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ มีคนรักอยู่แล้วเนี่ย มีครอบครัวแล้ว เรียกว่าชื่นมื่นกันเลยทีเดียวนะครับ จะทำอะไรเนี่ยก็ไปเป็นครอบครัวนะครับ คุณก็จะมีความสุขมากขึ้นในช่วงนี้นะครับ แต่สำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ให้เวลาอยู่กับครอบครัวของคุณเอง คุณพ่อคุณแม่นะครับ ดูแลกันให้ดีดีกว่านะครับ สำหรับเรื่องของสุขภาพนะครับ จริงๆแล้วครึ่งเดือนนี้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรหนักหนามากนะครับ แต่ให้ระวังหน่อยในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆของการโดนเฉี่ยวนะครับ ซึ่งไม่ได้มีปัญหาหนักหนาอะไรนักสำหรับชาวราศีกันครับ ชาวราศีตุลครับผม ราศีตุลเนี่ยต้องบอกว่าครึ่งเดือนหลังจากนี้ไปเนี่ย คุณเนี่ยจะรู้สึกว่าร้อนรุ่มอยู่ตลอดเวลานะครับ ใครพูดอะไรก็ไม่เข้าหูเลย ชวนทะเลาะตลอดเลย เพราะนั้นควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีนะครับ ไม่ ไม่ใช่ว่าใครเข้ามาปุ๊บก็พร้อมไฟท์ตลอดเวลาแบบนี้ไม่ได้นะ ในเรื่องของการงานอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าครึ่งเดือนนี้ทำให้คุณหงุดหงิดตลอดเวลาในเรื่องของการงานใจร้อนอยากให้ผลงานออกมาอันนี้เข้าใจนะครับเพียงแต่ว่าคุณก็ต้องปรับอารมณ์ตัวเองหน่อยไม่งั้นผลงานที่ออกมาอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับ ในเรื่องของการเงินครับเป็นการเงินที่เขาเรียกว่าไม่แน่นอนนะครับมีรายจ่ายกลับเข้ามาตลอดเวลารายได้เข้ามาก็ไม่ได้แน่นอนด้วยนะครับเพราะนั้นค้าขายต่างๆนะครับก็ไม่สามารถประมาณค่าใช้จ่ายได้นะครับหรือรายได้ได้เลย ในเรื่องของความรักนะครับยังเป็นช่วงของความรักที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คนไม่ค่อยเห็นค่าสักเท่าไหร่เพราะนั้นเก็บความรักไว้กับตัวจะดีกว่านะครับ สุขภาพนะครับระวังในเรื่องของฟ้าฝนไม่เป็นใจตัวคุณจะมีปัญหาในเรื่องของการเป็นไข้ไข้หวัดต่างๆนะครับเรื่องภูมิแพ้ต่างๆด้วยนะครับ ราศีพิจิกครับราศีพิจิกเนี่ยช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่ตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกเหงาเปล่าเปลี่ยวใจมากนะครับจะทำอะไรก็รู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวอยู่ตลอดเวลาต้องทำอะไรคนเดียวตลอดเวลาเลยนะครับผม ในเรื่องของการงานนะครับคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะทำงานเนี่ยเป็นที่ถูกตาต้องใจของผู้ใหญ่นะครับรวมถึงผลงานออกมาเนี่ยเรียกว่าคุณพึงพอใจเป็นอย่างดีติดอยู่อย่างเดียวคือห้ามใจร้อนเด็ดขาดนะครับแล้วผลงานของคุณจะออกมาได้ดีเลยนะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับต้องบอกก่อนว่าคุณมีโชคในช่วงของครึ่งเดือนหลังนี้ด้วยนะครับเพราะนั้นคุณสามารถที่จะเสี่ยงเสี่ยงได้นะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาเก็บไว้ก็ได้นะครับตัวคุณเนี่ยมีโชคนะครับต้องบอกไว้แบบนี้ ความรักนะครับให้ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นภายในครอบครัวนะครับหรือคนรักเนี่ยอาจจะมีความเข้าใจผิดอะไรกันเกิดขึ้นนะครับ ส่วนคนโสดเนี่ยเรียกว่าอย่าเจ้าชู้หลายใจละกันเพราะว่าคุณเนี่ยจะมีเสน่ห์กับคนรอบข้างด้วยนะครับสุขภาพนะครับช่วงนี้เป็นช่วงสุขภาพดีของคุณเลยเพราะนั้น ผ่านได้เรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพสำคัญที่สุด ชาวราศีธนูครับชาวราศีธนูช่วงนี้ต้องทำบุญให้เยอะหน่อยละกันคุณจะมีความเครียดสะสมนะครับรวมถึงว่าทำอะไรก็จะรู้สึกว่าหนักใจอยู่ตลอดเวลานะครับหรือมีคนรอบข้างทำให้คุณรู้สึกกดดันนะครับซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่มาจากว่าคนรอบข้างกดดันคุณหรอกคุณกดดันตัวคุณเองนะครับเพราะนั้นก็อาจจะต้องทำใจให้สงบนะครับไปทำบุญบ้างนะครับผม ในเรื่องของการงานนะครับ การงานเนี่ยเรียกว่าคุณจะจะต้องช่วยเหลือคนรอบข้างของคุณนะครับรวมถึงบริวารลูกน้องให้มากขึ้นกว่าเดิมเขาจะมาพึ่งพาคุณมากขึ้นกว่าเดิมแต่คุณสามารถที่จะจัดการมันได้นะครับแล้วก็ทำให้การงานคุณราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับ นะครับสำหรับในเรื่องของการเงินนะครับครึ่งเดือนนี้นะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะวางแผนการใช้เงินอะไรบางอย่างเพราะนั้นวางแผนให้ดีอย่าวู่วามในการใช้เงินนะครับ ความรักครับเป็นความรักแบบเรื่อยๆค่อยๆไปนะครับไม่มีอะไรหวือหวาเลยสำหรับคนที่ มีคู่แล้วนะครับผมเพราะนั้นค่อยๆรักษาสถานภาพกันไปนะครับอย่ารีบร้อนนะครับใจเย็นๆไพ่ใบนี้บ่งบอกอยู่แล้วว่าคุณต้องไปอย่างช้าๆอย่ารีบร้อนนะครับ ในเรื่องของสุขภาพนะครับ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการแพ้ภูมิแพ้ต่างๆ เกสรดอกไม้ต่างๆนะครับ อันนี้อาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกไม่สบายครั่นเนื้อครั่นตัวตลอดเวลาได้นะครับ ราศีมังกรครับผม ราศีมังกรเนี่ยช่วงนี้นะครับอาจจะต้องให้ความใส่ใจกับคนรอบข้างหน่อยนะครับ อย่ามัวแต่คิดว่าเขาจะมาหวังอะไรจากเรา หรือเราจะไปหวังอะไรจากเขานะครับ มองในเรื่องของความรู้สึกของคนรอบข้างบ้างนะครับ แล้วเขาเนี่ยจะกลับมาทำดีกับคุณด้วยเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้นะครับของคุณเนี่ยการงานเรียกว่าโดดเด่นเลยแหละ จิบจับอะไรก็รู้สึกว่ามันสำเร็จไปตลอดเวลาเลยนะครับ รวมถึงว่าอยากจะมีธุรกิจใหม่ อยากทำอะไรใหม่ๆเนี่ยคุณสามารถที่คิดวางแผนได้เลยนะเวลานี้นะครับ คนที่มองหางานใหม่มีเกณฑ์โอกาสที่จะได้เลือกงานใหม่ด้วยนะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับ พยายามอย่าใช้เงินเยอะนะครับผม คิดวางแผนการลงทุนอะไรต่างๆ ก็คิดแล้วเซฟหน่อยนะครับ อย่าวู่วามใช้เงินมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้การเงินก็ยังไม่ได้ไหลเวียนดีนักเท่าที่ควรนะครับ สำหรับในเรื่องของความรักนะครับ ความรักเนี่ยช่วงนี้เนี่ยผู้ใหญ่นะจะจับตาดูคุณเป็นพิเศษเลย เพราะนั้นก็พยายามทำอะไรอยู่ในลู่อยู่ในทางนะครับ อย่านอกลู่นอกทางให้ผู้ใหญ่ท่านเห็นไม่งั้นเนี่ยคุณจะโดนกีดกันความรักนะ สุขภาพนะครับ ให้ระมัดระวังในเรื่องของอาการปวดหลังนะครับผม ทำอะไรเนี่ยก็อาจจะต้องมีการยืดเส้นยืดสายแต่พอสมควรนะครับผม แล้วก็ระวัง ของมีคมบาดด้วยนะครับ ราศีกุมนะครับผม ต้องบอกว่าครึ่งเดือนหลังนี้ราศีกุมเนี่ยเรียกว่าหายใจหายคอได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ สิ่งที่เป็นอุปสรรคต่างๆเนี่ยคุณเนี่ยผ่านพ้นมันได้แล้ว รู้สึกว่ามันสบายมากขึ้น โล่งใจมากขึ้นเลยนะครับ ปัญหาต่างๆเริ่มคลี่คลายแล้วนะครับ การงานของคุณเนี่ยจะได้รับความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับ ทำอะไรจะได้รับคนการชมเชยนะครับ ทำแล้วสำเร็จราบรื่นไปได้ดีนะครับ การงานไม่ติดขัดเลยนะครับ แต่ในเรื่องของการเงินเนี่ยอย่าคาดหวังเงินอะไรที่มันไม่ใช่ของเรานะครับ รวมถึงโชคลาภด้วยนะครับ เพราะนั้นจะลงทุนอะไรก็ค่อยๆลงทุนนะครับ จะซื้อลอตเตอรี่นะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลอะไรต่างๆ ก็ไม่แนะนำมากแล้วกันนะว่ามีติดบ้างใบสองใบแล้วกันแต่อย่ามือหนักมากจนเกินไปนะครับ ความรักนะครับ ช่วงนี้คุณจะเสน่ห์แรงนิดนึงนะครับ ใครเห็นก็ชอบนะครับ ใครเห็นก็หลงไหลนะครับ ตัวมีเสน่ห์เลยล่ะ เพียงแต่ว่าอย่าเพิ่งจริงจังนะครับผม เขาเรียกว่าคนที่เข้ามาจะแค่มาดอมดมนะครับ มาทำความรู้จักและอาจจะหายไปก็ได้ เพราะนั้นอย่าไปไว้ใจใครมากจนเกินไปนะครับ สุขภาพครับ สุขภาพนะครับ ให้ระวังในเรื่องของการเดินทางหน่อยนะครับ การเดินทางอาจจะทำให้คุณเนี่ยเจ็บป่วยได้นะครับ รวมถึงในเรื่องของช่วงขานะครับ อาจจะมีอาการบาดเจ็บได้ ราศีมีนนะครับผมช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีไอเดียอะไรต่างๆเกิดขึ้นได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นจะมีคนเนี่ยมาจุดประกายความคิดอะไรบางอย่างให้คุณเนี่ยอยากทำนู่นอยากทำนี่นะครับหรือมีความคิดริเริ่มต่างๆเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับในเรื่องของการงานนะครับผมช่วงนี้อย่าใช้อารมณ์ร้อนจนเกินไปนะครับคนที่อยู่รอบข้างเนี่ยเขาอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการที่ต้องมาง้อคุณด้วยเพราะฉะนั้นคุณทำงานให้เต็มประสิทธิภาพของตัวคุณนะครับแล้วก็อย่าไปเขาเรียกว่ายุ่งหรือวุ่นวายกับงานที่ไม่ใช่ของตัวเองนะครับผม การเงินนะครับให้ระวังในเรื่องของการที่จะมีคนเนี่ยมาหยิบยืมคุณนะครับยืมแล้วไม่คืนด้วยนะครับเพราะนั้นเซฟเงินตัวเองไว้ให้ดี ความรักนะครับรักตัวเองให้มากอย่าเพิ่งรักคนอื่นมากจนเกินไปนะครับเพราะนั้นความรักยังไม่ใช่จังหวะที่ดีของคุณเท่าไหร่นะ ในเรื่องของสุขภาพนะครับคุณเนี่ยสุขภาพไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยในช่วงนี้นะครับเพียงแต่อย่างเดียวก็คือระวังเรื่องของเกสรดอกไม้เท่านั้นเองนอกนั้นสุขภาพคุณโอเคหมด
Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Spaceship flying through the skies and battles happen everywhere.